เฮ้ย เอาดีๆแก เลเซอร์รักแร้590 บาทมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ขอบอกก่อนเลยว่าเห็นหน้าตาแบบนี้น้องจุกกระแร้ดำมากนะคะทุกคนและตุ่มหนังไก่เต็มไปหมดเสียความมั่นใจสุดๆเลยค่ะ มันเป็นได้ขนาดนี้เลย และสาวอินฟลูแบบเราจะทนจักกะแร้ดำตุ่มหนังไก่เยอะไปหมดได้ไงแล้วก็ต้องรีบพุ่งตัวไปที่ THE KLINIQUE เลเซอร์ขนอันดับหนึ่งเลยสิคะ มาถึงก็ขึ้นเตียงทำเลเซอร์เลยค่ะ ไม่รอแล้ว เฟิร์นทำเป็นเลเซอร์ YAG นะคะ และบอกเลยว่าที่นี่เครื่อง YAG แท้จาก USA เลยทุกคน พลังงานตัวนี้คือลงลึกถึงรากเลยค่ะ ตัดวงจรเส้นขนสุดๆ พวกหนังกงหนังไก่นี่คือหายเรียบเลยค่ะ และยังช่วยให้น้องรักแร้เราขาวขึ้นเนียนขึ้นด้วยนะคะทุกคน และนี่คือผลลัพธ์หลังจากการเลเซอร์ค่ะ กลับมายกวงแขนได้มั่นใจอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องขอขอบคุณ THE KLINIQUE นะคะ ที่ทำให้เฟิร์นกลับมามั่นใจอีกครั้ง ถ้าใครกำลังตามหาคลินิกเลเซอร์ขนดีๆ และราคาดีมากเฟิร์นแนะนำที่ THE KLINIQUE เลยค่ะ